สวัสดีครับ คลิปนี้จะมา ให้ ดูว่าการพ่นสี ลงบนเหล็กนะครับ มันก็ทนทานในระดับหนึ่งนะครับ แล้วมันก็ดูสวยดีด้วยนะครับ ก็อย่างนี้ครับ อันนี้ก็คือมีด นะครับพ่นสี ไม่ใช่รมดำนะครับ มันจะมีบางคน บางเจ้าเขาพ่นสีแล้วบอกว่าเป็นรมดำครับ จริงๆมันก็เห็นกันอยู่ว่าเป็นสี เนี่ยครับพ่นสี สีอะไร มีคำถามเข้ามามากมายครับ เวลาพูดถึงว่า เอ้ย ก็พ่นสีปืนได้นะครับ ปืนมันก็พ่นสีได้นะครับ ก็จะถามว่าเอาสีอะไรพ่นดี เอาไป powder coat ดีไหม เอาไปพ่นไอ้อะไร coat เซราโคตอะไรทั้งหลายแหล่ coat ดีไหม ก็แล้วแต่ครับ แต่ว่างบมันก็ต้องมีหลายพันนะครับ แล้วมันก็ออกมาไม่ได้แตกต่างจาก สีสเปรย์กระป๋องกระป๋องเลยครับ นี่คือสีสเปรย์กระป๋องกระป๋องนะครับ มันก็สวย ถ้าคุณพ่นสวยมันก็สวยอะครับ นะ แล้วก็ที่สำคัญนะ มันทนทานครับ ไอ้สีสเปรย์กระป๋องกระป๋องเนี่ย คือถ้าคุณไม่อยากรมดำนะครับ ขี้เกียจรมดำไม่อยากรมดำ ก็พ่นสีครับ สีสเปรย์กระป๋องกระป๋องเนี่ยแหละครับ ไอ้กระป๋องละ50 บาท 40 บาท อะไรแบบเนี้ย เนี่ยครับ มันก็พ่น ผมก็พ่นมาเนี่ย พ่นมาเป็น ปีๆแล้วครับ ก็จะเห็นว่ามันก็มี รอยกล้องมันอยู่นี่ มีรอยถลอกอะไรบ้างนะครับ อันนี้เอาไปฟันต้นไม้มานะครับ ซึ่งเราคงไม่เอาปืนไปฟันต้นไม้ใช่ไหมครับ เราคงไม่เอาปืนไปกระแทกอะไรในลักษณะที่มันจะรุนแรงเหมือนการที่เอามีดไปฟันต้นไม้นะครับ มันก็ยังทนได้เลยครับ มันก็ไม่ได้ว่ามันจะกระเทาะกระแทะอะไรออกมาเป็นแผ่นๆนะ มันก็ทนได้ครับ นะ ดังนั้นถ้าเอามาพ่นปืนเนี่ย ผมก็บอกได้เลยว่าถ้าคุณเตรียมพื้นเตรียมผิวดีพ่นดีพ่นเป็น มันก็ทนทานครับ แล้วมันก็สวยดี ก็สวยในแบบสีพ่นนะครับ มันก็ไม่เหมือนรมดำนะครับ คือ อย่างที่ได้เรียนไปแล้วครับว่าถ้าคุณรมดำได้ ก็รมดำ ถ้ารมดำแบบต้มได้ก็รมดำแบบต้ม ก็คือรมดำร้อน ถ้าไม่สะดวกจะรมดำร้อน ก็รมดำเย็น นะครับ ซึ่งมีหลายสูตรนะครับ ของทางร้านเรา มีให้เลือกตามที่ท่านต้องการเลยแหละ แล้วก็ ถ้าอยากได้ปืนขาว ก็ชุบนะครับชุบ นิกเกิล อย่าไปชุบโครเมียม แต่ถ้า ไม่สะดวกทำอะไรเลยแต่อยากให้มันเป็นสีดำ หรืออยากจะพ่นสีหรืออยากจะให้มันเป็นสีที่ไม่ใช่สีดำ ก็พ่นสีไงครับ <laughs> เนี่ย ผมอันนี้มันพิสูจน์กับผมมา นักต่อนักแล้วล่ะว่าไอ้สีสเปรย์กระป๋องเนี่ยมันดีครับมันใช้ได้ ผมก็บอกกับเพื่อนนะว่า เฮ้ยมึงลองคิดดูนะไอ้สีสเปรย์เนี่ยเวลาไอ้ขาตั้งมอไซค์อ่ะ มันถลอกอ่ะมึงก็ซื้อไอ้สีสเปรย์เนี่ยมาพ่นใช่ไหม มันก็ทนใช่ไหมเพราะว่ามันโดนตีนมึงอ่ะเข้าไปอ่ะมันก็ยังไม่ถลอกเลยขนาดโดนตีนยังไม่พังเลย คุณผมถามหน่อยคุณกล้าเอาสีเซราโคสมาพ่นขาตั้งมอไซค์ไหม ไม่กล้าหรอกครับแล้วมันโดนตีนเข้าไปมันก็หลุดครับแต่สีกระป๋องไม่หลุดครับ แล้วถ้ามันหลุดคุณก็พ่นซ่อมง่ายๆลอกสีใหม่พ่นใหม่ง่ายๆในราคาหลัก10 บาท เนาะ เนี่ยมันก็ใช้ได้นะ เป็นปีๆแล้วก็ใช้งานแบบ โหดๆนะครับเนี่ยเห็นไหมรอยถลอกจากการฟันเนี่ยยังมีอยู่เลย อันนี้เข้าใจว่าอันนี้ตรงรอยตรงนี้เข้าใจว่า ไปโดนหินนะ ลำพังไม้ไม่ถลอกอะครับ นะอันนี้รู้สึกจะโดนหินหรือโดนอะไร คือไม่ใช่ฟันต้นไม้ด้วยฟันอะไรอะ ถางหญ้าครับถางหญ้าประมาณนั้น ก็ มัน ข้อดีของมันอ่ะคือ มันทำง่าย ไม่ทราบง่ายหรือเปล่านะสำหรับคนอื่นนะครับแต่สำหรับผมว่ามันก็ง่ายแหละการพ่นสีกระป๋องเนี่ย แล้วก็มันมีสีให้เลือกเยอะ แล้วมันก็ทนทาน คือจริงๆไอ้สีสเปรย์กระป๋องเนี่ยมันคืออะไรมันคือสีพ่นอุตสาหกรรมครับสีพ่นอุตสาหกรรมคืออะไรคือสีที่มันพ่นทุกอย่างมาขายเราเนี่ยแหละครับมันก็พ่นสีพ่นอุตสาหกรรมมาทั้งนั้นแหละ เช่น ราวตากผ้า ไอ้แบบอันละ100 กว่าบาทอะ อะไหล่รถไอ้พวกปีกนกข้างล่างที่คุณเห็นมันสีดำๆมันพ่นนั่นนะครับสีพ่นอุตสาหกรรมครับ มันก็ทนนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ ก็เห็นมันเป็นสีก็ส่วนมากก็สีพ่นอุตสาหกรรมนะครับแม้แต่ปืนนะครับ ปืนจากโรงงานเนี่ยฝรั่งเนี่ย มันก็พ่นสีพ่นอุตสาหกรรมครับ ในกรณีที่มันเป็นปืนอลูมิเนียมนะครับ หรือเป็นปืนสแตนเลสหรือมันจะอยากจะพ่นมันก็พ่นสีพ่นอุตสาหกรรมเนี่ยแหละครับมันไม่ได้พ่นอะไรโคตรทั้งหลายแหล่หรอกครับ ปืนเนี่ยกระบอกหนึ่งเนี่ย ที่เมืองนอกเนี่ยขายหน้าร้านไม่ถึงหมื่นนะครับ มันจะไปลงทุนพ่นสีราคาเป็นพันไม่ได้หรอกครับมันก็พ่นสีถูกๆของมันมาเนี่ยแหละแล้วถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ไอ้ปืนที่พ่นสีพ่นอุตสาหกรรมมา มันจะทนซะยิ่งกว่า ไอ้รมดำอลูมิเนียม รมดำสแตนเลสเสียอีก แล้วถ้ามันมีปัญหาคุณก็แค่ลอกมันออกแล้วก็พ่นใหม่คุณไม่ต้องขัดอะไรเลยด้วยซ้ำ น้ำยาลอกสีทาไปแล้วก็ เช็ดออกแล้วก็ แปรง พ่นใหม่ง่าย แต่ถ้าคุณ ไม่ชอบสีพ่นน่ะคือผมก็ไม่เอาสีไปพ่นปืนผมนะ เว้นแต่ว่ามันมีคนเรียกร้องอ่ะแต่ส่วนตัวผมปืนผมก็ไม่พ่นสีนะครับผมก็รมดำนั่นแหละแต่อันที่มาคุยเนี่ย คือจะบอกว่ามันก็พ่นสีได้แล้วมันก็ทนทานคือถ้าคุณคิดว่าคุณจะไปพ่นสีแพงๆไอ้โค้ดทั้งหลายเนี่ย ผม แนะนำว่าคุณพ่นสีกระป๋องดีกว่า คือผมมาเจอมากับตัวเห็นมากับตาแล้วไงว่า ไอ้เพื่อนผมมันเพิ่งไปพ่นมาเสร็จเลยโอ้โหเอามาโชว์ไอ้นี่ไงโค้ดเนี่ยมันฝรั่งอ่ะมันเดินอ่ะมัน ทันสมัยไฮเทคอ่ะ ยังไม่ทันจะยิงเลยครับ วางลงบนพื้นสีกระทออกมาเป็นแผ่นเลยไม่ใช่พื้นอะไรพื้นโต๊ะเนี่ยโต๊ะที่สนามอ่ะสีหลุดออกมาเป็นแผ่นเลยแม่งตกใจเลย โอ้พ่นมาตั้งหลายพันเมื่อก่อนนะพ่นนะ 7-8 พันนะ หลุดออกมาเป็นแผ่นเลย ผมก็ สุดท้ายผมก็มารับทำให้อ่ะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวเอาไป ลอกออกแล้วก็ พ่นสีกระป๋องเอามาตอนแรกว่าเอ้ยสีกระป๋องมันก็หลุดผมก็บอกอย่างที่บอกอ่ะบอกว่าเฮ้ย มันไม่หลุดหรอกมึงลองคิดถึงไอ้ขาตั้งมอไซค์ดิมันโดนตีนมันยังไม่หลุดเลย พ่นไปก็เห็นแท้ก็มีความสุขของมันนะพอพ่นให้เสร็จแล้วก็สวยอ่ะคือผมอาจจะเป็นคนพ่นสีกระป๋องเก่งก็ได้ ล้อรถผมก็พ่นเอง อะไรก็พ่นเองหมดแหละครับสีกระป๋องเนี่ยมันถูกมันหาง่าย แล้วมันชำรุดอะไรขึ้นมาก็แก้ไขง่ายครับ อันเนี้ยมันเป็นเหล็กนะเป็นเหล็กที่ขึ้นสนิมง่ายมากเลยมีดเล่มเนี้ย ก็เลย รมดำก็ พูดกันจริงๆว่ารมดำมันดูแลรักษายากกว่าสีพ่นนะครับเพราะว่ารมดำมันก็ต้อง คอยเช็ดน้ำมันอะไรแบบเนี้ยอยู่ตลอดดูแลตลอดแล้วการใช้งานแบบมีดแบบนี้มัน บางทีไปฟันอะไรมา พักสูบบุหรี่หน่อยอ้าวสนิมแดงมาละ ครับผม เอาก็เลยพ่นสีอุตสาหกรรมเนี่ยสีกระป๋องเนี่ยแหละครับ ก็ถ้าคุณเลือกสีสวยมันก็สวยอ่ะแล้วคุณพ่นสวยมันก็สวยอ่ะ ส่วนถ้ามันจะทนหรือไม่ทนมันก็อยู่คุณเตรียมผิวอะครับผมก็ไม่ได้เตรียมผิวอะไรก็เช็ดให้มันสะอาดอย่าให้มีคราบมันแล้วก็ขัดกระดาษทรายให้มันหยาบๆหน่อยสักเบอร์80 120อะไรเงี้ยให้มัน มีร่องมีรอยให้มันสีมันเกาะได้นะครับ ก็เหมือนปกติการพ่นสีทั่วไปอะครับ ง่ายๆครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ ถ้าจะอุดหนุนน้ำยารมดำ ก็อุดหนุนเข้ามานะครับแต่ถ้าอยากจะพ่นสีก็ไปซื้อสีตามร้านมาพ่นนะครับเดินไปหน้าบ้านนะครับหน้าปากซอยอะไรมันก็มีขายอย่างนั้นแหละ มีถามอีกครับว่าเอาสีอะไรดี หมายถึงยี่ห้อครับยี่ห้ออะไรมันก็อีกคือกันแหละครับก็บอกแล้วว่ามันสีพ่นอุตสาหกรรมแค่นั้นแหละเอามาอัดกระป๋องขายครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ